ตอนนี้บ่าวตี๋ก็ได้มายืนอยู่หน้าร้านแจ๊กส้มตำเด้อครับเด้อ ตอนนี้ร้านแจ๊กส้มตำเพิ่นสิมีอิหยังตำแด่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นร้านน้ำครับพี่น้อง สิเป็นร้านน้ำขายน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาทางร้านแจ๊กส้มตำนี่ก็สิมีขายลูกชิ้นพี่น้อง ขายลูกชิ้นนำ มันสิมีข้าวของหลายอย่างอยู่พี่น้อง ขายลูกชิ้นมาพร้อมจบทีเดียวเลยพี่น้อง กินทั้งน้ำทั้งลูกชิ้น ข้างๆนี่ก็สิมีโรตีนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวตี๋โรตี เพิ่นก็มาขายอยู่นี่ล่ะซุมื้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปสั่งตำแคบหมูเด้อพี่น้องเด้อ ตำแคบหมู มื้อนี้บ่าวตี๋สิไปพาเบิ่งความแซ่บของส้มตำ อันนี้ก็เริ่มแล้วเด้อนี่พี่น้องเด้อ คนก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วนี่พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็เริ่มตำแล้วบ่ครับ
ตำแล้วจ้า
อันตำอีหยังล่ะนี่ครับ ตำหยัง
ตำแคบหมู
ตำแคบหมู ตำแคบหมูก็มีแม่นบ่นี่ บ่แม่นว่ามีแต่ตำบักหุ่งแม่นบ่
อ๋อ มีหลายตำจ้า
หลายตำหลายอย่าง เอาบักเล่นลง
แคบหมูเด้อ
โอ้ อันนี้ตำแคบหมูเนาะ เอาลองเบิ่งพี่น้อง เอาบักเล่นลง บักพริกลงแล้วเด้อ อันนี้น้ำตาลเนาะ
จ้า
น้ำตาล เอาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง โอ้ อันนี้บักนาว อันนี้เด้อ เบิ่งสูตรเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตำแคบหมู เราสิเฮ็ดไปเรื่อยๆของเรา เดี๋ยวเอาอันมาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ใบหยังนี่ครับนี่
ใบผักชีใบเลื่อย
ใบเลื่อย ใบหอมเปรย์เฮานี่ล่ะเนาะ
เปรย์บ้านเฮานั่นล่ะ
โอ้ ตักปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาร้า ช้อนหนึ่ง สองช้อน อันนี้ปลาร้าเราปรุงเองเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปรุงดีๆ สูตรของเรานั่นล่ะ ความแซ่บอยู่ในนี่ล่ะเบิด อยู่ทุกสารทิศพี่น้อง ที่เขามานั่งกินอยู่นี่ ข้ามจังหวัดข้ามอำเภอเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาใส่บักหุ่งเนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
ใส่บักหุ่งลงไปกำหนึ่ง อันใดอีกบาดนี้ เอาเริ่มที่บาดนี้แคบหมูเด้อพี่น้อง บาดนี้นี่ แคบหมูลงไป บัดนี้ โอ้ แคบหมูสองอัน สามอันบาดนี้ ซื้อมาเป็นถุงแม่นบ่นี่ แม่ค้า
แม่น
โอเค เราซื้อมาเป็นถุง เป็นถุง แล้วเรามาเทลงโลดแคบหมู เราก็สิเลือกเอาเจ้าแบบกรอบๆ พุ้นเด้นี่ สังเกตเบิ่งนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ย เลือกเอาความแซ่บพร้อม
แซ่บ เฮ็ดใหม่ๆ ทุกมื้อ
พุ้นแล้ว เอา
ใหม่ทุกวัน
เออ ของใหม่ๆเลยแม่นบ่ กรอบๆ เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับ นี่ครับ คือตำแคบหมูเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอามาให้พี่น้องได้รับได้ชมกัน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง คันเป็นตาแซ่บก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตี๋นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปละครับบาดนี้